วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mad Dog นะครับผม
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะพี่
เออ ก็คิดว่าจะให้มาทำคุกกี้ธีม christmas
อันนี้คืออะไรอ่ะ แป้งแล้วมันใส่ไง ใช้อะไรตวง ใช้อะไรตวง ใช้อะไรตวง
เขาบอกให้ใส่อะไรวะ ช่างแม่งละหนึ่งเขาบอกหนึ่งถ้วยแล้วก็หนึ่งก้อน จัดไป ขออภัยในความไม่สะดวกแต่ว่า อันนี้ไม่ได้ล้างมาหลายปีแล้วหรอก
เดี๋ยวก็รู้ว่าชนะแค่นั้นแหละ
เอาละ
ยังไงสิดูสูตรก่อน
ครับความเป็นมืออาชีพเนี่ย เราต้องดูส่วนประกอบก่อน
โอเค ดูทีเดียวไปมืออาชีพ มืออาชีพ
มาครับร่อนแป้งก่อน
เล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว
เอ้ยโอ้ยนี่มันน้ำตาล
ซื้อเข้าไป
กูแล้วสินะ
ใช่ เอฟเฟกต์ไว้
ลืมตาไม่ได้
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mad Dog นะครับผม แล้วก็วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่พวกเรามารวมตัวกันครบทุกคนแล้วนะครับในทีม Mad Dog ครับผม
ทุบทำไมวะ
นั่นเองเพื่ออะไรวะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาแนะนำตัวกันก่อน เพราะว่าผมเชื่อว่าบางคนยังไม่รู้จักชื่อของพวกเรานะครับผม งั้นเริ่มจากทางนี้ดีกว่า
ครับพีมครับผมพีม Mad Dog
ผมตั้มครับ
ผมโน้ต Mad Dog ครับผม
Supreme Mad Dog ค่ะ
ไว้แกดำยังไม่พูด Mad Dog ไว้ และอย่างที่เห็นนะครับวันนี้แต่งมาสวยงามธีมของวันนี้ครับคือธีมคริสต์มาสนะครับ ซึ่งเราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสกันแต่ว่าจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวไปรอดูกันนะถ้างั้นไปดูเลยไหม
จัดไปดิ
โอเคงั้นไปกัน
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะพี่
เออ ก็คิดว่าจะให้มาทำคุกกี้ธีม christmas จะให้แบบว่าจับฉลากแบ่งทีมกันทีมละสองคน ก็เดี๋ยวไปเอาฉลากมาให้
โอเค
โอเค
จัดมาเลยพี่แองจี้
โอเค
มันมีความแตกต่างกันยังไงบอกสิ เอานี่ออกไปเลยออกไปเลย เฮ้ย
เลยเหรอ เราจะรู้ได้ยังไง
เออจะรู้ได้ไง
ก็คุกกี้มันจะเหมือนกันสองแบบ ก็ใครจับได้รูปร่างเดียวกัน ก็อยู่ทีมเดียวกัน
ก็คือ
แสงดู
มันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน แล้วมันจะมีคุกกี้อยู่ข้างใน
ใช่
ก็บอกใครคู่กับผมอะชิลแค่นั้นแหละ
ไม่แต่ผมบอกเลยนะ รอบนี้ผมหวังพึ่งผู้หญิงว่ะ ผมขออยู่คู่ผู้หญิงดีกว่า
แล้วกูจะอยู่คู่ใครได้บ้างครับเนี่ย
ดูผู้ชายแล้วแม่งไม่รอดสักคน
ดูถูกกูกันไปแล้ว
รอดูหลังจบงานดีกว่า
เดี๋ยวก็รู้ครับ
เดี๋ยวรอดูหลังจบงานดีกว่า
โอเคงั้นเริ่มจับเลยไหมใครก่อน lady first ไปเอา lady first
Lady first เหรอโอเคขอเลือกก่อน
พรุ่งนี้ได้ปะล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวดีมันต้องแบบใช้ดวงนิดนึงปะ
มึงเชื่อกูวะอันนี้
ตื่นเต้นอะ
มึงได้คู่กูอันเนี้ย
อ่ะดิไปดิพี่ love ไง
อ่ะ
อยากคู่
พี่ love ไง
อยากคู่ผู้หญิงไงอยากคู่ผู้หญิงไง
ใช่ใช่
กูเรียกกูเลือกให้
แล้วถ้ายังแพ้นะ
เอาตัวรอดก่อน
มาทางนั้นมาแกะดูกัน
พร้อมกันเลยปะ
พร้อมกันเลย
เอาให้กล้องเห็นดี
อ่าฮะ
เอาทีละคนไปไล่ทีละคนคนแรกก่อนคนแรก
กว่าเออทีละคนเถอะฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้างละกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบทลงโทษเนี่ยมีไหมถ้าแพ้อะ
ได้
เก็บไว้ที่หลังปะล่ะเก็บไว้ที่หลังปะล่ะ
บทลงโทษว่าไง บทลงโทษเก็บไว้ที่หลังดีกว่า
เดี๋ยวดู
ให้มันลุ้นให้มันลุ้นรู้หน้างาน
เอาเดี๋ยวดูเอาโอเค
เอ้ยเขาก่อนสิคุณจะมารีบอะไรครับพี่พิมพ์ก่อนเลย
ขอโทษขอโทษอ่ะคุณก่อนเลยอ่ะ
ด้วยได้ครับ
ให้กล้องดูด้วยนะ ชาดำอันกลมนะจ๊ะของพี่พี
อ๋อ เชี่ยผมก็กลมว่ะ
อ่าฮะ
จริงเปล่าเหอะ
ดูแล้วอร่อย
อ่ะฉีกดิฉีกดิ ฉีกดิรออะไรอ่ะ
ใจเย็นดิ เฮ้ย
อ้าวกูรอด
บ้านกูไม่เรียกกลมนะอย่างเงี้ยบ้านกูไม่เรียกกลมอย่างเงี้ย
รอดตัวไปคนเว้ย
แยกกันละหนึ่ง
กูกินก่อนเลยได้ไหมกูหิวอ่ะ
ไอ้บีม
ไม่แต่ผมบอกเลยนะรอบนี้ผมหวังพึ่งผู้หญิงว่ะผมขออยู่คู่ผู้หญิงดีกว่าผู้ชายแล้วแม่งไม่รอดสักคน
อยากคู่ผู้หญิงไงอยากคู่ผู้หญิงไง
ใช่ใช่
กูเรียกกูเลือกให้ไอ้บีม กูเป็นผู้หญิง
โอ้ยเดี๋ยวก็ไม่ต้องเปิดละมั้ง
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะ
ไอ้เอ้ย
จบแล้ววันเนี้ย
ผู้หญิงอ่ะ
เป็น beauty blogger
เฮ้ยเราทำได้เพื่อน
ได้ครับเพื่อน
ไม่มีความดีใจเลยเหรอได้อยู่กับน้องอะ
ชนะแค่นั้นแหละไม่ต้องพูดเยอะ
อ่ะโอเคโอเค
ไม่ดีใจไม่ดีใจไม่รู้กินก่อนแล้วไอ้เหี้ยมึงเห็นอันนี้ป่ะกินก่อนแล้ว
โอ้ยผ่านไปแล้วเหรอ โอ้ยคนเราอะ
ไม่หิวอ่ะ
อืม
ไงต่อไม่อยู่กับทีมตัวเองไหม
มันหิวไง
อือฮึ
ขอเวลาเคี้ยวขนมแป๊บ
โอเค
ครับผม
โอเคครับตอนนี้ก็เราจับคู่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผลสรุปออกมาว่าตั้มคู่กับสุพีมผมคู่กับพีมนะฮะ
ครับ อ่ะผิดหวังมากผิดหวังมาก
ก็ผู้หญิงของพี่ไงผู้หญิงของพี่ไงผู้หญิง
แรงอยู่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
เฮ้ย เก็บสบู่เหรอ
ดูลุกสู้
ไอ้เหี้ยไอ้มนรักฟักทองบด
ไปต่อ
ครับผมสรุปจับคู่แล้วทั้งนั้นมาสรุปกติกาอีกรอบนึงไป
กติกาก็คือให้แบ่งทีมกันใช่ไหม2 คนต่อ1ทีมแล้วก็ให้ทำคุกกี้ทีมคริสต์มาสกติกาก็คือมีหน้าตาใช่ไหมแล้วก็มีเวลาแล้วก็มีรสชาติ
คือเราภาษามือเราหนึ่ง
โอเคครับก็นะฮะตามที่เขาบอกก็คือจะมี3เกมนะฮะระหว่างที่เราจะทำแข่งกัน2ทีมแล้วก็
ครับ
จะแบ่งกฎออกเป็น3กฎก็คือหน้าตารสชาติแล้วก็เวลานะครับผมทั้งนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าเราจะทำคุกกี้กันออกมารอดไหมเดี๋ยวไปดูกัน
go
เราคิดว่าวันนี้จะชนะไหมเนี่ยทีมนี้
ก็เอาว่าไงเพื่อน
กูมีทฤษฎีอยู่
ว่า
คือกูเห็นไข่แล้ว กูมั่นใจว่ากูทำอร่อยแน่เพราะปกติกูทำไข่เจียวทุกวัน
โอเคเราทำคุกกี้มึงรู้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมึง
มึงรู้นะ
สักทีดิไอ้สัตว์ไม่ตบมุกกูเลยไอ้เหี้ย บอกเลยว่าโคตรสวย
หมายถึงคุกกี้
ไอ้เหี้ยไม่ได้คิดว่ะ
ทีมนี้คิดว่าจะชนะไหมวันนี้ ว่าไง
คือแบบชิลอะครับ
ชิลที่แปลว่าเราทำได้อยู่แล้ว อ๋อโอเคไม่ได้จะเล่นอะไรนะตรงนี้
เออไม่เล่นคือแบบว่าไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแค่แบบหน้าตาอย่างเงี้ยก็น่ากินกว่าอยู่ละ
หน้าตาเรา
ใช่ ไม่อยากพูดเยอะไง
เจอกันค่ะทุกคนไปดูเลย
เริ่มยังเนี่ย
เริ่มแล้วก็
เริ่มมา5 วิ
อ้าว
โอ๊ย
แล้ว
ไม่ใจพี่ทำอะไร
เธออยากทำอะไรพี่ทำแห้งดีกว่าปะเรียนหนูทำของเปียกอันนี้เป็นเปียกละกัน
ได้ได้ได้
แล้วนี่เป็นแห้งใช่ไหม
โอเค
ตามนี้เลยอ่ะที่เราคุยไปว่าใช้อะไรบ้างใช่ไหมอันไหนที่พี่คิดว่ามันแห้งอ่ะพี่ผสมมันในนี้
อ่ะ
อันไหนที่คิดว่าเปียกหนูผสมในนี้เว้ย
โอเค
เราต้องไม่ใช้ของเหลือทิ้งทุกคน ดูอันนี้ด้วยว่าเขาให้ใส่เท่าไหร่ ไม่คือสูตรเขาอะให้เป็น cup แล้วอันนี้แม่งจะเป็น cup ยังไงวะ
อันนี้คืออะไรอ่ะแป้งแล้วมันใส่ไงใช้อะไรตวงใช้อะไรตวงใช้อะไรตวง
เขาบอกให้ใส่เท่าไหร่วะ ช่างแม่งละหนึ่ง
แบบชิว
เขาบอกหนึ่งถ้วยแล้วก็หนึ่งก้อน จัดไป
นี่
โอ้ยเหนียวมาก butter white sugar มานะคะต่อไปคือไข่ทุกคน ขออภัยในความไม่สะดวกแต่ว่า อันนี้ไม่ได้ล้างมาหลายปีแล้วหรอมี
แม่ โอ้โหเดี๋ยวก็รู้ว่าชนะแค่นั้นแหละ เฮ้ยทำต่อทำต่ออย่าช็อกดิ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้มือเบิกไม่เหนียว
ได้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 
ตั้มตั้มตั้ม เมื่อกี้ยังไม่หนึ่งถ้วยเลย
ได้เหรอ พอ
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวผมดิ
โอ๊
ใช้จิตวิญญาณ
ย ยังไงต่ออะ ยังไงก่อน
ตั้มทำอะไรอะตั้มลูก
โอ้โห
โอ๊ยคือหนึ่งที่พี่ตวงมาแม่งอยู่บนโต๊ะหมดเลย
นิดเดียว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 
ไม่นิดมั้ง อยู่คนเดียวได้ปะเนี่ย จะไปปั่นในบ้านนะแถวนี้ไม่มีปลั๊กเลยทุกคนช่วยด้วย ไปแล้วนะ
ไปเลยเดี๋ยวชิวพี่ทำอันนี้รออุ้ย
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็ว โห แม่งกระเด็นเต็มเลยว่ะทุกคน แต่จริงแม่งก็หนุกเหมือนกันเนี่ย
หนุกหนุกเหรอ
หนุกหนุก
โอเค
หนุกแล้วแม่งเปิดไปหมดแล้ว พอบอกว่าเนี่ยแล้วผมไม่รู้ด้วย ผมว่าต้องใส่เพิ่มว่ะจากเซนส์ผมแล้ว
ไม่ตวงด้วย
ไม่ต้องตวงฝีมืออยู่ละ
ตอนนี้ทำอะไรต่อเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเอ๊ะทำไงต่ออ่ะ
ดูสูตรดูสูตร
คุณพิมพ์ เนี่ยผมว่าต้องใส่น้ำตาลด้วย
<laughs> มีสูตรอยู่
เอาละทุกคน
5 นาทีเกือบ6 นาทีแล้วเด้อ
5 นาทีแล้วเหรอ
ใช่
ใส่เกลือปะเนี่ย แล้วคือต้องใส่หมดนี้เลยเหรอ
1/4ญี่ปุ่นหยิบมาสองหยิบมือ สองหยิบมือ เออ
ไม่สนใส่ดิ
ไอ้เหี้ยคุกกี้เค็ม
ชูก้า1ครับ
หนึ่งครับ
เออ
ครับ
ครับไหนก่อนหลายครับเหลือเกิน
จริงปะเนี่ย
จริง
ก็พูดแก้วเนี่ย
เออแก้วเลย
ใช่เหรอ
ใช่ได้หนึ่งครับอาถามซูพีมถามซูพีม
ไอ้นี่เขาบอกหนึ่งครับก็คือปิ่มนี่เลยเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
ใช่ใช่
หวานโคตรเลยนะ
คุกกี้มันต้องหวานอยู่แล้วไง
ถูกอันนี้คือเนยที่เขาบอกว่าหนึ่ง cup ใช่ป่ะหนูใส่ไปหนึ่งก้อนแต่ตอนนี้หนูเริ่มคิดแล้วว่าแม่งเยอะไปบอกไม่ใช้ของเหลือทิ้งทุกคน
แล้วเกลือ
1/4เหรอ
เออแต่
หนึ่ง pinch อะหนึ่ง
เนี่ย1/4
1/4 1/4 teaspoon teaspoon คือช้อนชาพี่กูใส่เป็นอันนี้
ก็เดี๋ยวดูกันแค่นั้นแหละถือว่าต่อให้
โอ้ยจริงๆเราต้องปั่นแต่ว่าหนูว่าพี่อยู่คนเดียวไม่ไหวแล้วล่ะก็เลยออกมาข้างนอก
จริง
เรามีที่ตีไข่ปะก็คือใช้อีกหนึ่งทีมเรียบร้อยนะ
ช่วยกันช่วยกันหากินเอ้ยเอาแล้วตัดกล้องผม
อะไรเนี่ยหนูเตรียมช็อก
กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
จะ9 นาทีแล้ว
9 นาทีแล้วเหรอใช้ผสมไปเลยปะ
เอาดิ
อันนี้คือที่ตีไข่ถูกไหม
แล้วก็เดินชิวเลยแบบเดินชิวอ่ะ
ใส่มาใส่มา
เมื่อกี้คือผ่านไป9 นาทีแล้ว
ใส่มา
เอ้า
ค่อยๆใส่มา
อันนี้คือเข้าแล้วใช่ไหม
เออไม่รู้อะขาวๆเหมือนกันอะโอ้ยขอก่อน
โอเค เดี๋ยวดูดิทุกคน
แต่ยกมา
เป็นก้อนเลย
ตั้งเมื่อยแล้วว่ะ
ได้ได้ ขอทำอะไรก่อน มันช่วย
โอ๊ยเสียแล้ว
เฮ้ยโหทีม
พี่หนูว่ามันถูกเหรอเว้ยมันดูดีนะเว้ย
อันนี้คือถูกใช่ปะ
หมายถึงอันนี้ดูดี
ดูดี
เอ้า
14 นาทีแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ปูปลาร้าค่ะ
ไม่ใช่ส้มต
พี่หนูว่ามันได้
ได้นี่คือได้กิน
ำได้ไปเข้าห้องน้ำแน่เสร็จเนี่ย
finishing touches ค่ะทุกคน
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
ยังไปเรื่อย
16 นาทีผ่านไป
เนี่ยทุกคนพอเราทำชิ้นแรกเราก็ต้องมานั่งแกะเองเว้ยโคตรเสียเวลา
จริงมันก็เหมือนเราแบบต่อให้เขาอะต่อให้เขาแบบแกะอะไรให้
เอามาก่อนทำไม่ฉีกก่อน
เออ
เอามาก่อนทำไม่ฉีกก่อน
เออว่ะ
ตัดตรงนี้ออก
ก็คือตอนนี้คนทำขนมดูด่ากูละ ขอโทษนะครับทุกคนคือแบบผมไม่เคยทำเลยอันนี้ครั้งแรกเลย
ใโอเค
ช่ใช่ ผมอยากจะรู้ว่าทีมนู้นมันจะทำได้สักกี่นาที
พอก่อนพอก่อนพอก่อนหนาไป
โอเคโอเคโอเค
อ่ะช่วยกันช่วยกันไอ้นี่
นี่ผมชอบรูปดาวอ่ะ
พี่ก็ใช้รูปนั้นเชื่อแม่งหนาวะพี่ เชื่อแม่งเอา
สูงมันสูงเชื่อพี่ดิ
ทุกคนมันไม่กลมแล้วอะ
เลย
ทุกคน เอาแล้วถ้าเสร็จเราต้องกดตรงไหนอะไรยังไงอะ
เสร็จแล้วก็ลุก หยุดครับหยุด
เสร็จปิดค่ะปึ้ง
โอเค
เป็นเวลาทั้งหมด
25 นาที
นั่นแหละครับเท่าไหร่นะ25
ใช่
พร้อมยังไปแล้วทุกคนปุ๊บ
ไป
มาทีมเราแล้ว
ยังไงสิดูสู้ก่อน
ครับความเป็นมืออาชีพเนี่ย เราต้องดูส่วนประกอบก่อน
ดูทีเดียวเรามืออาชีพพอ
เดี๋ยว
ดูทีเดียวไปมืออาชีพ
มืออาชีพ บอกเลย
เรียบร้อยมืออาชีพ
อันนี้คืออะไรอันนี้คือ1ครับ
1ครับ butter
อ้าวนี่ก่อนเลย
เนยไปไหนวะอ๋ออยู่นู่น
ก็คือเราใส่เต็มครับ
ไม่ทั้งก้อนคือ1ครับเลยพี่
เอาแล้วมีการเฉลยเหรอมีการบอก
ช่วยกันอย่างนี้ได้หรอ
เอาก็เมื่อกี้ก็ใช้ไปแล้วหนึ่งก็หนึ่งมันก็มีเกี่ยวกับข้างห่อ
เฮ้ยเราต้องใส่ไข่ด้วยดิ
ไม่ต้องเอาเนยไปตีก่อนเอาเนยไปตีให้กูก่อนเพื่อน
ตีนะกูตีตรงนี้เหรอตีอย่างเงี้ย
แฮ่
โอเค ไปแล้ว
ผ่านไปแล้วครับนาทีครึ่งนะ
น้ำตาล ไข่เอาไข่มันแตกไปอ๋อนี่ไงไอทีมที่แล้วแม่งวางงาน แม่งทำไข่แตก ไข่หนึ่งฟองแป้งอเนกประสงค์2/3แล้วก็ต้องใช้นี่2ช้อน เอาเฮ้ยไอ้โน้ตเร็ว มาแล้วฟูยัง
ครับเชฟ
ฟูยังครับ
ฟูปะวะ
ไม่ฟูเลยครับไป มาครับร่อนแป้งก่อน เนยมาแล้ว แป้งเราต้องร่อนนะเพื่อนเอามือร่อนแป้งดิ ร่อนเป็นปะ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว
เอ้ยโอ้ยนี่มันน้ำตาล
มาเทกันมา
แม่งบอกร่อนแป้งแม่งร่อนน้ำตาลแล้ว
แล้วแป้งอยู่ไหนอ่ะ
นี่
แล้วมึงยื่นอันนี้ให้กู
เอากูยื่นให้มึงเหรอวะ
เออไอ้สัตว์เล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว
เอ้ยโอ้ยนี่มันน้ำตาล อ่ะ2ช้อน2ช้อน
แป้งเหรอ
เออมา
ตักเขาได้ไหม
เรามาสเตอร์เชฟเพื่อน
คือหมายถึงเคยไปแข่ง
เคยดู มันกว่าเพื่อนมาพอแล้วอันนี้พอแล้วสวยงาม
ยังไงสิ
ไอ้น้ำตาลเขาใส่ตอนไหนวะ ใส่เข้าไปเลยแล้ว
เขาบอกเขาบอกว่าอย่าห่วงเครื่องไอ้เหี้ยถ้าจะขอให้ของมันอร่อยมันต้องห้ามห่วงเครื่องเมื่อกี้น้ำตาลหรือเกลือ
น้ำตาลอย่าหลอก
มึงแน่ใจนะ
เออ โอเค เสร็จ
เหลือปั้นวะ
คุกกี้เหลือปั้น เนี่ยเขาว่าเขาเหลวนะ เจอเราอ่ะ
เหลวกว่า
นึกว่าน้ำ
ใส่แป้งเพิ่ม
เติมแป้งครับ ต่อไปปั้น งานฝีมือยกให้มึงเหรอ
<laughs> มั่นใจอ่ะ
เออ
ได้เพื่อน
ของเขาก็ไหม้ของเราก็แข็งไงพร้อมกัน
อันหนึงกินแล้วเป็นโรคไตอันหนึงกินแล้ว
เบาหวาน เป็นไง
เฮ้ย
อูมามิ
อร่อยนะ
ใช่เหรอ
เหมือนกินเนยเปล่าๆอ่ะ เดี๋ยวช่วยครับ
มึงควรช่วยตั้งนานแล้วเพื่อน
เอาเหรอ
เฮ้ยอย่ามาโดนของผมนะครับคุณ
อย่ามาใกล้ของหนู
คุณกินที่ผมอะครับ โคตรลำเอียงเลยแม่งเหลือที่ให้เราแค่นี้
ฉีกเพิ่ม
แล้วดูแม่งฉีก กี่ชิ้นละ2 3 4 5 6 7ไปอีก3ชิ้นพอให้เท่าเขา
เดี๋ยว
ไอ้ก้อนหัวใจนี่แม่งอบเสร็จน่าจะเท่าเค้กปอนด์
มาชิ้นนี้
อุ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ชิ้นที่พี่ตันจำอยู่อ่ะ
จบ
เราแค่นี้จริงเหรอ
อันนี้มันเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ
ลอง
ไหน 1 2 3 4 5 6 กี่ชิ้นวะ
10เขา10
เราอ่ะ
1 2ไอ้เหี้ยนี่นับเป็นชิ้นไหม
นะ
1 2 3 4 5 6 7 7อีก3ชิ้นไปเอาให้สุดเดี๋ยวกูโรยให้เดี๋ยวกูโรยให้
เดี๋ยวเราต้องแบนหน่อยเว้ย
เดี๋ยวกูโรยช็อกโกแลตให้
ขนมโตเกียวอ่ะ อันนี้คือใครฮะโนตเบ้อะครับ
เบ้ครับ
ที่โมไว้ต้นคลิปนี่แม่ง อายเขาว่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยว่านะเวลากับหน้าตาเรากินขาด
แม่งคือ abstract
ใช่
ดูไม่ออกดูกันไม่ออก เมื่อเห็นรูปทรงที่งดงามนี้ไหม
Nope.
นี่คือรูปทรงที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่การทำคุกกี้ประเทศไทยเคยมีมา
ออกมาจากความรู้สึก
ใช่ที่มันคือ abstract ทุกชิ้น
เฮ้ยงั้นช่วยอธิบาย inspiration ให้หน่อยดิว่าได้มาจากอะไรงาน abstract อันนี้
มันมาจากอารมณ์ล้วนๆมันมาจากจิตวิญญาณอธิบายออกมาคำพูดไม่ได้
มึงโคตรแถเลยวะ
ปล่อยไปนี่เราจบแค่นี้เลยเราจบแค่นี้เราชนะเวลาเราชนะเวลาแล้วจบแล้วครับ
สวยจริงนะเว้ย
คุกกี้เหรอ
เอามา
เจอกัน
เจอกันครับจบแล้วจบแค่นี้
กี่นาที
23 นาที
ก็ชนะเวลาครับน้องๆเอาแค่นี้ก็พอแล้ว เป็นไงฮะความรู้สึก
ก็ดูจากหน้าตาเอาปะจริงๆแล้ว
ก็แบบอยากโดนทำโทษว่ะเฮ้ยแค่นั้นแหละ
ผมรู้สึกว่าผมชนะ
มึงกล้าพูดเนาะ
เวลาเราก็ชนะเราเป็นต่อเว้ยไม่แล้วดูคุกกี้ฝั่งทีมผม
แล้ว
ดูฝั่งทีมเขา
ไปอีกที
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
งั้นขอเวลาเราไปอบก่อนเนาะทุกคน
ครับผม
เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
โอเค
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one
คือมันมีความแข็งของคุกกี้
แล้วโจทย์คืออะไรแม่
โจทย์คืออะไรลูก
คุกกี้ใช่ไหมคะทุกคน
กัดได้รู้สึกว่าเป็นคุกกี้แต่อันนี้มันจะ มันนิ่มๆ
เหมือนแพนเค้กไหม้นะแม่
สรุปอ่านตัดสินกรรมการทั้งสองครับกล้องไปที่กรรมการเลยครับว่า
เอาแบบนี้เลย
ให้ทีมไหนชนะมันเป่ายิงฉุบเดี๋ยวมันจะเอาที่แม่เหรอพี่แองจี้ชอบ
ที่ชอบใครลูกแม่ชอบคุณเม็ด
ของสุพี
แม่ก็ชอบ
โอเคกูโดนทำโทษ ทุกคนครับ
กินได้ค่ะ
ทุกคนครับ
เอาไหม
เอาเลย
ผมโดนทำโทษครับ
ทีมกับทีม
เย้
จบการราชาคุกกี้
ครับ ทุกคน
ก็แบบก็รู้แล้วนะครับว่าใครเป็นผู้แพ้ผู้ชนะ จริงๆคือแบบดูจากการทำก็น่าจะรู้แล้ว
ให้พูดอีกรอบรู้สึกยังไงคะ
ไหนพูดหน่อยครับ master chef
ไม่
ว่าไงนะครับเชฟ
ไอ้เหี้ยเวลามันยังไม่ถึงเวลาที่สมควรในการกินใช่
ใช่
เรามันต้องตากไว้ก่อนที่จริงอ่ะคุณไปกินเลย ผมก็เสียเปรียบดิ
คือตั้งใจแพ้
ผมตั้งใจแพ้
ไม่อยากให้น้องๆโดนลงโทษ
ใช่คือพวกผมรักน้องเว้ยพวกผมสองคนเป็นพี่ไงพวกผมก็เลยโชว์สปิริตความเป็นรุ่นพี่ออกมาใช่แล้วนี่มีน้องผู้หญิงด้วยฮะเราสุภาพบุรุษไงเราให้น้องโดนไม่ได้
แล้วคนรู้อย่างว่าทำโทษคืออะไร
ยังไม่รู้
ผมเตรียมมาละ
อะไรเอ่ย
มะนาวกับวาซาบิ
คนชนะกิน
เอ้ยคนแพ้ดิ
โอเคฮะ
พีมเอาไปชุดหนึ่ง
โอเค
เกมก็เป็นเกมนะทุกคน
ครับ
เอาแบบทีละคนหรือว่าพร้อมกันเลย
ทีละคนทีละคน ไปทีละคน
พี่พิมก่อนพี่พิมก่อน
เอานะ
ซื้อเข้าไป
หมดซองหมดซอง
เอาไปดับเผ็ดน้ำดับเผ็ดหน่อย
น้ำปลากูหายเลย
ชักนะ ปีละ ปีละ แบบพูดไม่ออกว่ะทุกคน ไม่ต้องขำ
มึงอย่าขำกู
เดี๋ยวคุณก็โดนครับ
เดี๋ยวมึงเข้าใจกูเองอ่ะ
ไปเลยครับ
เที่ยววาซาบิหายไปไหนวะ
ขอร้อง
เพื่อนกูยังไม่กินเลย
กูแล้วสินะ
ใช่ เอฟเฟกต์วาซาบิตีขึ้นหัว
กูบอกเลย
ดับเผ็ดกันดับเผ็ด
ลืมตาไม่ได้
มือสั่นนะมือสั่นมือสั่นเล็กน้อย
อาการเป็นยังไง
พูดไม่ออกเลย ไปพูดไปคลิปเร็วเร็ว
ครับ นะ ถ้าใครชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรา Mad Dog ด้วยนะครับผมแล้วจะทำคลิปออกมาให้ดูอีกเยอะๆครับเยอะกันครับ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.